หลักปฏิบัติต่อทิศทั้งหก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในอริยวินัยมีการนอบน้อมทิศทั้งหกอย่างไรพระเจ้าข้า พระองค์จงแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิด คหบดีบุตรพึงทราบว่าทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่ คือ พึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นปุรัตถิมทิศ คือทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่าอาจารย์เป็นทักขิณทิศ ทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรภรรยาเป็นปัจฉิมทิศ คือทิศเบื้องหลัง พึงทราบว่ามิตรสหายเป็นอุตรทิศ ทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่าทาสกรรมกรเป็นเหตุถิมทิศ ทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณพราหมณ์เป็นอุปริมทิศ ทิศเบื้องบน หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน สอง เราจักทำกิจของท่าน สาม เราจักดำรงวงศกุล สี่ เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท ห้า เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจักกระทำทักษิณาอุทิศท่าน คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ห้ามเสียจากบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปะ สี่ ให้มีคู่ครองที่สมควร ห้า มอบมรดกให้ตามเวลา เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ สอง ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ สาม ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง สี่ ด้วยการปรนนิบัติ ห้า ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำดี สอง ให้ศึกษาดี สาม บอกศิลปะวิทยาสิ้นเชิง สี่ ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ห้า ทำการคุ้มครองให้ในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลัง คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการยกย่อง สอง ด้วยการไม่ดูหมิ่น สาม ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ ห้า ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง จัดแจงการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ ห้า ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้าย คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการให้ปัน สอง ด้วยการพูดจาไพเราะ สาม ด้วยการประพฤติประโยชน์ สี่ ด้วยการวางตนเสมอกัน ห้า ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกัน คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว สอง รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สาม เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย สี่ ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย ห้า นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำ คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง สอง ด้วยการให้อาหารและรางวัล สาม ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ สี่ ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ ห้า ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย สอง เลิกงานทีหลังนาย สาม ถือเอาแต่ของที่นายให้ สี่ กระทำการงานให้ดีที่สุด ห้า นำเกียรติคุณของนายไปร่ำลือ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องต่ำนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อ โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยเมตตากายกรรม สอง ด้วยเมตตาวจีกรรม สาม ด้วยเมตตามโนกรรม สี่ ด้วยการไม่ปิดประตู คือยินดีต้อนรับ ห้า ด้วยการคอยถวายอามิสทาน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรปฏิบัติต่อ โดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตร โดยฐานะหกประการคือ หนึ่ง ห้ามเสียจากบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม สี่ ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง ห้า ทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด หก บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องบนนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น